ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นภูมิภาคทิภาคหยาบทั้งหมดสิ้นตั้งแต่เอเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกร่วมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเรานกกรกภูมิทั้งหลายเ,เ,าเาบบราอบายภูมสีทั้งหมดทั้งสิน้นนะแล้วก็จิตญาณทั้งหลายนะส,ส,สัมภเวสีใดๆก็ตามน้อมใจขอข,อขอมากรรมโดยพร้อมเพียงกัน นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัพพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสราณังคัจฉามิธรรม,มังสราณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสระณังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสราณังคัจฉามิทุติยัมปิสังขังสราณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสระณังคัจฉามิตติยัมปิธรรมังสระณังคัจฉามิตติยัมปิสังขังสระณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบรมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานกรรมใดใดที่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยหยาบคายหยาบกระด้างปฏิเสธปฏิฆะดูถูกเหยียดหยามดูมิ่นดูแคลนเคยทำร้ายทำลายย่ำยีบีทาต่อพระศัดธธรรมต่อพระศาสนา ต่อองค์มหาบารมีต่อองค์คุณเบื้องสูงเคยดื้อรั้นดื้อดึงด้วยทิฏฐิมานะต่อคำเตือนคำสอนขององค์มหาบารมีทั้งหลายอย่างสุดโตงอย่างหัวชนฝาหลงเอาแต่โลกียววิสัยเอาแต่ทิฏฐิความเชื่อความเห็นความหมายของตนเป็นประมาณ ในการใช้ชีวิตไปตามกรรมกรรมที่เคยนำพาผู้อื่นให้หลงวกวนอยู่ในความมืดมนแห่งสังสารวัตรทั้งหลายในความหยาบกระด้างแห่งพฤติกรรมทางกายวาจาใจทั้งหลายกรรมที่เคยยินดีพอใจเคยตอกย้ำเคยใช้อำนาจวาสนาบารมี ในการส่งเสริมการกระตุ้นการค้าขายให้บริการเคยชักชวนเคยบีบบังคับเคยเอื้ออำนวยผู้อื่นหรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องหลงตอกย้ำบกวนหมกมุ่นในการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในกรรมราคะทั้งหลาย ในโลกียสุขโลเกียวิสัยทั้งหลายในอารมณ์กรรมทั้งหลายในจริตราคะทั้งหลายในการมนุษย์ทั้งหลายในภัสสะยตนะทั้งหลายในความเห็นความหมายทั้งหลายในรูปลดกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรอารมณ์ทั้งหลายกรรมที่เคยหลงยินดีพอใจหลงยึดติด ในวัตถุสิ่งของทั้งหลายในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายความหลงไหลในความสวยงามแห่งรูปกายของตนในคตินิยมในค่านิยมในอุดมการทั้งหลายในสุรายาเมาและสิ่งเสพติดทั้งหลายในความสุขสนานเพลิดเพลินทั้งหลายในความแปลกใหม่ ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลายในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลายในความสุขสบายทั้งหลายอารมณ์จมแช่มมแชห่งความรู้สึกทั้งหลายความหลงไหลไมัวเมา unified, ในการเสพสังวาสเสพเ,เมถุนทั้งหลายกรรมที่เคยเสพเ,เ,เคยส่งเสริมสนับสนุนหรือเอื้อให้ผู้อื่นได้เสพ ในมหรสพทั้งหลายในความบันเทิงเริงใจในการแสดงหรือการละเล่นทั้งหลายในศิลปะทุกแขนงในการพูดโน้มน้าวใจทั้งหลายในการแสดงละครหรือการแสดงดนตรีทั้งหลายในมายางทางภาพและเสียงทั้งหลายการที่เคยใช้กำลัง ใช้อิทธิพลแห่งตนในการมงขับขืนใ,ใจผู้อื่นในการหายอยู่หากินกับสิ่งบันเทิงเริงใจทั้งหลายในสื่อลามกอนาจารในการค้าขายยาเสพติดการค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลายการใช้แรงงานผู้อื่นอย่างผิดกฎหมายการให้บริการทางเพศทั้งหลาย หรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลายไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีกรรมทั้งหลายทั้งปวงอกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีจะกระทำด้วยตนเองก็ดีหรือใช้ให้คนอื่นกระทำแทนก็ดีทั้งทางตรงและทางอ้อมในทุกกรณีกรรม ในทุกลักษณะกรรมที่เคยทำให้ตนเองและผู้อื่นทั้งหลายต้องหลงมัวเมาในกามคุณกามอรม์ความติดเนื้อต้องใจในอำนาจบาดใหญ่ในโลกีสุขทั้งหลายและกกลห่างจากพระศาสนาไกลห่างจากพระศาสนาอย่างความมืดมนแก่สังสารวัฏ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอองค์มหาบารมีทั้งหลายทรงได้โปรดยกโทษและอโหสิกรรมให้แก่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปหากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม ก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมาในสิ่งต่างๆทั้งหลายดังที่กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระสัจธรรมอย่างสมุดเฉดเด็ดขาดไม่ลังเลหวนไหวต่สิ่งใด และข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงตั้งเอาความหลงยึดติดคตินิยมค่านิยมความลหลงพึงพอใจในการรู้การเห็น,นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในภาษายตนะทั้งหลายในรูปรดกลิ่นเสียง สัมผัสทั้งหลายในความอยากความกระหายทั้งหลายในโลเียสุขโลเกียวิสัยทั้งหลายในกามราคะในอารมณ์กรรมในกามมนุษัยในจริตราคะทั้งหลายในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายในความติดเนื้อต้องใจในกามคุณหรือกามอารมณ์ทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอนความพึงพอใจความขลั่งคล้ยไหลหลงในรูปลักษ์แห่งตนในบุคคลอื่นทั้งหลายในความสวยงามยั่ยยวนใจทั้งหลายในวัตถุสิ่งของในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายในสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลายความละโมบในทรัพย์สมบัติ ความหรูหลาฟุ่มเฟือยทั้งหลายความสุขสบายความสุขสนานเพลิดเพลินทั้งหลายหมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอชดใช้นี่เวนี่กรรมทั้งหลายด้วยที่วาสนาบารมีที่มีต่อพระศธรรมที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ ด้วยความขี้คลายสว่างสวยในพระศารราด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อพระศาสนาและสิ่งดีงามทั้งหลายที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติและขอชดเชยชดใช้ด้วยมหาสังฆทานทั้งหลายที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนถึง การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเธอ อโหสีอโหสีอโหสีสูสูสูโอเคอาหยดน้ำหน่อยให้ทุกชีวิตอยู่ยาทุกหมเหล่า <Whoever> ชั้นภูม <Blessed> ิเหล่านรกภูมิทั้งหลายนะอบายภูมิสีทั้งหมดทั้งสิ้นเพิ่งมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเทิร